สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อ้อมสิพามาเบิงต้นแอปเปิลจากทางโรงแรมเบิงถนนหนทางได้พี่น้องเด้องามบ่ พี่น้องไปเบิ่งกันว่าสิมีแอปเปิลพันธุ์ใดๆเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเขาเจ้ายังบ่ทันเก็บ ปกติหัวหน้าผู้ชายเพิ่นสิเก็บแล้วอ้อมสิมาซอยเพิ่นเก็บ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ไปเพิ่นยังบ่เก็บจ้ะ ก็เลยสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเบิ่งนำกันเลยจ้า แอปเปิลสดๆนะคะ เห็นบ่ หน่วยมัน หล่นเหลือที่ว่าจากหล่นจ้า หลายอยู่จ้ะ จากมันเหลือหล่นแล้วเนาะ เราไปเบิ่งกันบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศแอปเปิลถนนทางบ้านเขาเจ้างามงาม สิพาไปเบิ่งต้นนั้นไปไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะพี่น้อง สะออนน้ำคอยบ่พุ่น อยู่ข้างบนพุ่นกันหลายเด้ บัดนี้ เบิ่งดู ตรงที่อ้อมอยู่นี่ติดภูเขาพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศดีหลายเบิ่งเด้อภูเขาพุ่นน่ะ ภูเขาทิวทัศน์นี่โอ้ยสะออน วันนี้มาถ่ายแอปเปิลไม่ได้ไปไหน หากะรีดพาแล้ว โอ้แอปเปิลเห็นบ่ หลายเติบอยู่เด้อ จากมันหล่นเนี่ย พูดนะ หลาย อยู่ข้างพี่อีก ข้างหลาย ย่างไปอีกพี่น้อง บรรยากาศมันได้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งข้างนอก ลมพัดสวยๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ฝนสิตกบ่นี่ล่ะ นี่เห็นว่าฝนสิตกนะ ให้กันเลยพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ล่ะ ค่อยไปไกลบ่ได้เพราะว่าฝนสิตก อันนี้หลายเบิ่งสิพาเบิ่ง นี่ก็เยอะ เห็นบ่เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งต้นพุ่นทั้งหลายฮะเบิ่งไปนำกันบรรยากาศ นี่ล่ะต้นแอปเปิ้ล สดๆเลยค่ะนี่ต้นแอปเปิ้ล นี่แอปเปิ้ล ต้นแอปเปิ้ล อันนี้ก็แอปเปิ้ล ไปเบิ่งต้นท่านทางแดงจึงขึงหุ่นตะ เบิ่ง ดกดก ต้นนี้ดกเห็นปะ ดกดก สีแดงแดงแดงจึงขึง ก็เป็นหลายเติบ ต้นนี้สีแดง ทางพุ่นกระแดง โอ้นเห็นปะเห็นเนาะ อันนี้กระแดง อสอนนะพี่น้องนะ มื้อนี้ มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง บรรยากาศมันได้เนาะพี่น้องเนาะอำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝนสิตกแล้วบ๊ายบายรักษาสุขภาพนำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี